สวัสดีวันเสาร์อีกรอบนะฮะ วันนี้ผมจะเก็บของเดินทางไปแม่ฮ่องสอนแล้วครับ รถออก6 โมงฮะตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2:30พี่การก็ยังอยู่เล่นเกมเหมือนเดิมฮะ แล้วผมก็กำลังเก็บของครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้าฮะ เสื้อผ้าทั้งหมดที่ผมจะใช้นี่ก็รีเทนเนอร์ หมวกไหมพรม เสื้อกันหนาวนะฮะเพราะว่า แม่ฮ่องสอนตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ15 ถึง 30ครับ และอันนี้ก็เป็นเต็นท์ฮะไปเอามาจากบ้านญาติบ้านนเพนนะครับ นี่เต็นท์ก็เอาไป ก็อุปกรณ์ของผมมีแค่นี้ครับ เอาไป2อย่าง ซึ่งผมคาดว่าคงไม่หนักมากแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาคอมใส่กระเป๋าไอ้เมื่อกี้ไปด้วยครับไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า ยังก็ต้องหาทางเอาไปครับเพราะว่าถ้าผมไม่เอาคอมไปเนี่ย ผมก็จะไม่มีคลิปมาให้พวกคุณดูนะฮะ โอเคครับได้เวลาเดินทางไปแล้วนะฮะ เอ้ย เจอกันบ๊ายบาย เจอกันไปครับไปเจอเตยฮะหน้าประตูเพราะว่าขึ้นรถเมล์ไปหมอชิดครับ ฮัลโหล นี่เอามากี่เป๋าเนี่ย สามกระเป๋าไหนนะ อ๋อ ของผมมีนี่ฮะเต็นท์ แล้วกระเป๋าสะพายใบหนึ่ง
ไม่กลัวมันขาดเหรอ
มีถุงอีกถุงหนึ่งมา
อ๋อเผื่อมา
เป็นไงตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ผมก็ตื่นเต้นนะ โอเคไปฮะหารถเมล์ได้แล้ว และเราก็มาถึงหมอชิดแล้วนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงครับใช้เวลาเดินทางจากมอมาหมอชิดชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็มากินข้าวครับ แหมกินของไขมันเท่านั้นเลยนะ
ตัวเองก็ข้าวมันไก่ไหม
ข้าวมันไก่ยังดีกว่า
แหม
เป็นไงฮะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยนั่งรถนานขนาดนี้เลยนะ
ใช่ครับนั่งรถนานมาก ออกรถออก6 โมงแล้วถึงแม่ฮ่องสอน9 โมง ก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากแน่ๆ ในที่สุดครับเราก็มาถึงแล้วได้เวลาขึ้นรถแล้วตอนนี้เวลาเกือบ6 โมงแล้วฮะ ไปเร็วไปขึ้นรถเลย อะไร
961 96
อ๋อคันนี้นะฮะนี่รถชั้นเดียว
แว่นมา เอ้ย เอากล่องใส่แว่น ไม่ใช่กล่องใส่แว่น
เป็นไงครับคุณผู้ชมผม
เดินทางแล้วเดินทางแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าถ้าเป็นหน้าไม้เนี่ยจะแม่นขนาดไหน
ยังอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นนะ รถออกแล้ว กำลังจะออกจากหมอชิดแล้ว ตื่นเต้นจังเลย
และเราก็มาถึงที่พักระหว่างทางนะฮะ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มครับ ที่พักระหว่างทางก็จะเป็น ร้านขายของตรงนี้ แล้วก็ ข้างในจะมี ข้าวให้กินนะฮะ เดี๋ยวก็ไปดูนะครับว่าข้าวข้างในจะเป็นยังไงบ้าง คือตั้งแต่นั่งมาเนี่ยฮะ รู้สึกว่าปั๊มข้างทางเนี่ย ปั๊มทางเหนือเนี่ยนะฮะ จะใหญ่มากนะครับ ทุกปั๊มเลย ไม่เหมือนภาคใต้นะครับ ปั๊มเนี่ยมันจะเล็กมาก ก็แปลกใจมากครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นปั๊มใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย ส่วน เต้ยเป็นยังไงบ้างนั่งรถมา5 ชั่วโมง
ปวดเข่าแล้วอ่ะ <laughs> ยืดเข่าไม่ได้
ไปหาอะไรกิน คือเราต้องจำใจกิน
ทั้งที่ยังไม่หิวเลยอ่ะ
รอบนี้นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันจะแวะที่เดียวครับ คือที่นี่นะฮะ
4 ทุ่มเอง
จน ใช่ผมพูดผิดตอนนี้มัน4 ทุ่มครับ นั่งแค่มา4 ชั่วโมงก็ล้าแล้ว ซึ่งถ้าไม่กินตอนนี้นะฮะ ถึง9 โมงไม่ได้กิน
ใช่
เลยต้องกินนะ
ไม่ไหว ไม่ได้ตะคอก
อันนี้ฮะก็เป็นชะอมแล้วก็ชะอม กะเพราไก่นะฮะ
ชะอมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
พริกหยวกไก่
นะ
พริกหยวกใส่ไก่
ใช้คูปองแลกมาใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็กินข้าวนะฮะ มองกระจกทำไม
สองหน้า
แล้วก็
กินหน่อย
ผมไม่ทำอะไรแล้วครับตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นรถนะฮะ
นอน
โอเคครับยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บ๊ายบาย ชกกล้อง
อย่าให้เห็น
เย้ เรามียาแก้เมารถ ยา พารา แล้วก็ยาขับเสมหะนะครับ เผื่อใครไม่สบาย
อ๋อเตยไม่สบาย